สดี
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปี ใหม่
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมครับ ไม่เอาเพอร์ไซดอนแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะกูลืมชื่อแล้ว ช่างหัวมัน
เราควรลดส่ง
นายนายจะเล่นสองคนเหรอ
ไม่เอาเล่นคนเดียว
เอานายกดผิดอ่ะ
เออเนาะ เออขอบคุณที่บอก
ย่า มาพยาบาลนี่พยาบาล
มีมาริโอแม่งปาลูกบอลแดง
มันปลามันปลานั้นไอ้เชี่ย
ฮู้
มันปลานั้นมันปลาเต่ามันปลาตัวเต่าอ่ะ
ไอตัวเต่า
ตัวระยะนี้
เราอยู่กับ channel เลยนะครับ
อุ้ยตายแน่
เบดดี้เบบี้เกมเมอร์ทีวีใช่ไหม
ปักหัวครับนี
ไม่แน่ใจช่างเถอะ
่ ใช่ไหมครับดูตังค์พวกเราสิครับอุตส่าห์เก็บตังค์มาตั้งนานชาติหน้ากูยังไม่ได้
โห
อ้าวไม่โดน
ไอ้นี่ก็หลับนะ
Fuck you fuck you อ่า
จะตากูแล้วเหรอ
และอะไรวะ ยี่สิบเอ็ดกระบอก Headshot finisher
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
ลดเสียงเกมอ่ะตอนนี้กูไปดูคลิปเสียงเกมโคตรดังเลยเออ
ได้แล้วน่าผมเก่งไหมล่ะครับ ตอนแรกผมแข่งกับเพื่อนครับผมแพ้ตลอดเลยอยากตบหัวแม่งกระเด็นไปไปนอกโลกเลยครับ
พาสปอร์ตครับ นี่มีคนส่งพาสปอร์ตมา
แป๊บสิครับ อุ้ยได้สองร้อย อุ้ยใกล้ได้แล้ว
จะซื้อแล้วเคสเกมกัน
ไม่ซื้อเว้ยกูไม่ซื้อ กูไม่ซื้อ
เราอัดคลิปอยู่ คุณหมอเลยไปแล้ว
คุณหมอเลยไปแล้วครับเราก็จะมาเล่นอีนี่กัน ปะทะกับโอ้ยไม่
ไม่
ไม่อย่าเล่น
ยานไหม
เย็ดกูเล่นได้ขนาดนี้เย็ดเดาโคลามา
เชนเดอร์โคลามาโอ้ยเลย
โดโคลา มาเต็ม
คลิปโป๊เหรอ
มันโกงนะเว้ยพวกไอตัวเนี้ย เต็มเต็มเลยอ่ะแม่งโกงเลยสิอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันดูคลิปโป๊กันเว้ยพวกนี้
นี่อัดหัว ปักหัว
เฮ้ยตัวบาสเกตบอล
มันโหดนะเว้ยมันชนะยศอ่ะแม่งโกงแม่งอยู่ด้านหลัง
เอ๊ะไม่ใช่ ตัวลูกลักบี้
ไม่
เนี่ยไม้แม่งกากว่ะ
หัวเราะเฮ้ย
หัวเราะหัวเราะ
นายตอนตอนตอนยิงไปแล้วพอพอจะโดนหัวนายกดน้ำแข็งด้วยนะจะได้จะได้ finish finisher
ฟินิชเชอร์
เฮ้ย ไม่ใช่ยี่สิบ
ก็ได้ละไอ้เชี่ย
มันต้องประมาณสิบเก้าลงอ่ะ
แน่เออ headshot เลยอุ้ยแม่ง
อุ้ย
bug
ทำไมวะ
มัน bug ไว้
หนึ่งร้อยเออประมาณนั้นอ่ะสิบแปดสิบเก้านะเออสิบเก้าไป
ยิงรวยสักที เต็มหัว
เดี๋ยวนี้จะได้ finisher ไหม
finish
finish
finisher
finish ทีมหรือเชอร์
ไม่รู้อ่านไม่ทัน
มันอัปเดต
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มัน finish him
ได้ข่าวว่าเราอัปเดตเอ้ยได้ข่าวว่าเราเล่น
ยิงรัวๆเว้ยปัง
ได้ข่าวว่าเราเฮ้ยเราจำได้ดิว่าเราอัปเดตว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ
เป็นไง ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ ครับ
เล่นไปเรื่อยๆมันจะมีคำว่า finish เชิงอ่ะเอออัด
กัดตรงไหนวะ ได้แล้วนี่ กลับมาอีกครั้งนะครับตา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 ด็อกเตอร์ยศ
ต่อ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 
ด็อกเตอร์สไลด์ นี่ดูคลิปได้
นิโกะนี่นี่
เยสอกพันแล้ว
เราจะมาเล่นนี่ เราก็จะมาเล่นเจ้าตัวแรกเลยวิธี
เฮ้ยเรามาเล่นกันด้วย
เราจะมาเล่นวิ
มาเล่นไหม มาดูกันไหมมาดูกันไหมยศ
เฮ้ยเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ให้ถึงเจ็ดพันอยากใกล้จะถึงละ วันนี้เราจะมาเล่นแซน
แลนเหรอวะ
ไปโหลดมาดูแล้วอันนี้
ปะทะ
เอเลียน
ปะทะเอเลียน
เอเลียนโอ้โหนี่
ยอดยอดเจอเอเลียน
แลนมาทาเอเลี่ยนเว้ย
เอ้ยไม่ใช่นักบินอวกาศตายแล้วที่แล้วก็ปะทะกับ
สอง
พี่มึงทำยังวะ
เอเลี่ยน
สิบสี่
ไอ้เรื่องอุปกรณ์
อุ้ย
สิบหก
สิบหกขึ้น
มาปลาเลย
อุ้ยมัน
อะไรวะน่ะ
ของ
ลูกบอล
ขี้
อ๋อโกงถ้ามันแล้วมันจะเดินไปข้างหน้า
อุ้ย
โกงเลย
เยี่ยโกงมากเลย
สิบเจ็ด
เจ็ด
สมมติถ้ามันยิงผ่านเราอ่ะโอ้โหไม่โคตรโกงอ่ะ สิบเจ็ดพอ
แปด
ปากเต็มตัวเลยครับ
อุ้ย
คนละสองตานะครับถ้าตาคุณยศเสร็จแล้วก็ตาผม
เกลียดมันจริงๆเลย แต่โดนนิดเดียวอะ น่ามา
ผมจะเล่นเป็นด็อกเตอร์วิทยาศาสตร์เพี้ยนที่ดื่มเหล้าทุกวันไม่เคยแดกแอลกอฮอล์
เมื่อกี้กูไม่ถึงร้อยอ่ะเพราะกูไม่ถนัด อย่านะอย่าโดนฉันอย่าโดน
โดนแน่ๆ
โอ
แม่งโคตร้โกง finish him เฮ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ไม่ถึง
เฮ้ยกูยังฟื้นได้อีกครั้งหนึ่ง ผมยังฟื้นได้อีกเพราะผมมีสองชีวิต
สองชีวิตเหรอ ไม่ครึ่งชีวิต ไอตัวนี้แม่งโกงอ่ะ
โอ้เนี่ยเห็นไหม
ตายแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
หมดแล้วไป
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย แม่งกดพลาด
พลาดเองนะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบ
เต็มตองครับเต็มตองครับ ยี่สิบแม่งตักไข่ ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมยี่สิบเอ็ดถ้ามันรอดนะ ยี่สิบสามโอ้ย
ตาย
ยังไม่จบยังไม่จบ
จบแล้ว อะไร
ไม่ไม่ต้อง
ดูวิดีโอ
มันดูไม่ได้มั้ง
ที่เน็ตไง
เออว่ะ
มาจากไหน
เน็ตมันกากเปล่าไม่ต้องก็ได้
เออ ไม่เสียไม่เสียตังค์
มันชื่อเกมอะไรป่ะเฟล
ไม่รู้
กูโดนฟินิชชิมไม่ได้ข้ามเลย
เอาเสียตังค์ด้วยเหรอ
ข้ามเลยนะครับเพราะโดนแล้วถ้างั้นเอาอาโน
อาโนตจะเออเออเออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โกงโกง
นี่เกะ
แม่งโกงแม่งพลิกเกมได้เลยนะเว้ย
เออ อาบุนเดชอบไปเล่นตื้อดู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 สิบสิบสิบโอ้
ยี่ แม่งโกงอยู่ในเนินแบบนั้นอะ
ขวานแม่งเล่นได้
ถ้าแม่งอยู่ในเนินแบบนั้นแม่งโกงเว้ย
แบงค์นะดูความสามารถนะ
ฟาบ
ไม่โดน
แม่งจะแยกร่างแม่งจะแยกร่างเว้ย
สิบสี่อาวินเดชเห็นไหม
เฮ้ย ลดมาอีกสิบ
สิบสามอ่ะ
สาม skill แม่งโคตรโกงอะครับคุณผู้ชมถ้าใครใครเล่นเกมเนี่ยระวังไอ้เทียนี่จะดีดี
สิบสองสิบสามป่ะ
สาม
สิบสอง อาวินเดชอบลินตื้อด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 ื้อ
เต็มหัว อ้าวทำไมลดแค่นั้นเองวะ
ฮะ
อ๋อ มันโดนด้าง
เออใช่
เต็มเต็ม
อุ้ยอุ้ย
ใส่น้ำมันเดี๋ยวต่อไปก็ตามกับผมครับ
อาวินเดชอบลินเอ้ย
แต่ลุงเฟรดดี้แล้ว
แม่งไปไปขวาแม่งไม่เจออีกนั่นแหละตายแล้ว เฮ้ย
อย่าอย่าคิดมากเลย
ตาลุงเฟรดดี้ ออสลาชอบเลย
ลูกโป่อ่ะแต่เล่น
เอายี่สิบผมคืนผมชอบเลยอุ้ย
ยี่สิบ อาวินเดชอบลิน เฮ้ยอีกแล้ว
พลาดมัน
อีแหกเอ้ย
กี่เยอะมิ
มันรอดได้ไง
อากี่เยอะมิ
กี่เยอะมี ยี่สิบเอ็ด
กี่เยอะมีอ้าวกี่เยอะมี
เพลงเก่าอ่ะ
โอ้ยี่สิบห้าเลยเหรอ เลย เอ้ย อู้ยี่สิบห้า
คลิปนี้ผมต้องใช้คำหยาบแล้วแม่งโกรธชิบหายเลย
ผมข่มขืนกับเจ้าของ ผมข่มขืนกับเจ้าของช่องอยู่ครับเออ
ไอ้เหี้ยอย่าดิอย่าข่มขืนกู
อาวินเดชอบลินดื้อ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 สับหีแหก
ไม่จะไปจับผีแม่งรถเยอะจังวะ
สงสัย
เย้
ของแต่ละคนนั่นแหละ
ผมจะชนะให้ได้
สับผีแหกจัง
เอาให้ชนะนะเว้ยหรือไม่ต้องก็ได้แล้วแต่
ยี่สิบยี่สิบสองอะ อะไรกันอะ สับผีแหก
พี่แขก
สับหีแหก
เฮ้ยสับผีนั่นแหก
ฟินิชชิม
ยี่สิบหกไอ้ยี่สิบสองเหมือนเดิม
ยี่สิบสามเฮ้ยยี่สิบสาม
ตายตายมึง
finisher เฮ้ย finisher อีกแล้ว
ถ้าใกล้ตายแล้ว ถ้าถ้าใกล้ตายแล้วแต่อีกฝ่ายตายก่อนจะได้ finisher ครับ
อ๋อ โอเค เชน
Headshot
เว
อุ้ยฟันหัวพอดีเลย ขอตัดคลิปแป๊บนะครับ
กลับมากันแล้วครับ
ตากับผมนะครับนายสุดหล่อหล่อไม่เพียงใจ ผู้หญิงยังเทตายหาเลย อืม ขอเป็นอีด็อกเตอร์พีสันเนี่ย
ว่า
ไอตัวไพ่ไอ้กากเอ้ยเอาไปดิไอ้
ที่กูบอกว่าเก่ง
เก่งนะเว้ย ถ้ามันโดนหัว
เออ แล้วมันปล่อยไพ่ด้วย
กูไปรวยๆเสิร์
สิบแปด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 ไม่โดนต้องต้องต่ำกว่าสิบห้า
สิบสี่ไง มันโกงนะเว้ย มันอยู่ที่เนินเนี่ย
อันนี้มันแค่เป็นเอฟเฟกต์
อะไรวะ
เฮ้ยพี่ไม่โดนนะรอดด่าครับรอดด่า
หน้าไม่โดน
ดูของมิสเตอร์บีนกัน หนังโป๊
สี่เออ
เต็มหัว เอ้าทำไมโดนแค่เนี้ย
อ๋อน้ำแข็งน้ำแข็งไง
สงสัยต้องสิบสามอ่ะ
ข้ามดิ
คนนั่งเลยนะ
กดข้าม
อุ้ยเฮียโดนเต็ม
เออพี่กูแม่งโยนไว้แม่งสะท้อนกับตัวเองเว้ย
อย่าดูดิอย่าดูอย่างอื่นนะ
เออแม่งก็ตาย ไอ้เฮียแม่งโกงชิบหายดูแม่งอยู่ตรงเนินดิ
เออ
หน้ารอดฉิวเฉียด
ต้นไม้กิน ต้นไม้ปีศาจกิน
ตอนยี่สิบอ่ะ
ตำนานมันมีจริงจริงหรือ
โอ้ย
เกือบ
มันตกที่เดิมเลยตั้งสิบเก้าอ่ะ
เครื่องประหาร
แบบให้มันลอยขึ้นอ่ะ
เครื่องประหาร
เต็มหัวมึงอย่าเบียดดิกูร้อนแล้ว
สิบเก้า
ปัดดาวหืนมึงดูอันนี้ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
หนึ่งร้อยสิบเก้า
Headshot
เย็ดแค่
ดู
ด้วยช่วยกันดูไอ้เหี้ยน่ากลัวนะเว้ยอันเนี้ยแม่งน่ากลัว
เฮ้ยมิสเตอร์บี เฮ้ยกูจะดูกูชอบนะกูอ่ะ
กูมองไม่เห็น
ไอ้บีมไอ้บีมเอาอันนี้ไปไว้ตรงอื่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมึงดูนะ
กองทัพเรือฟิลิเชียม
แต่นี่
แล้วก็ผีหลอกมาเหรอ
นายเท่าเดิมมาสิบเก้าอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยยี่สิบเอ็ดเหรอ
จะหลอกเราปะวะ
ไอ้เหี้ย
จริงปะ
ไม่รู้
ยี่สิบอันดับ
มึงดูไอ้เหี้ย ว่าออกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ปักไข่
มันน่ากลัว
ตักไข่ขอดูก่อนอ่ะ
ปุ้ งออกไปดิออกไปดิใครทำกูวะออกไป
อันดับที่ยี่สิบ
เฮ้ยยายที่ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
ไหนเกิดได้เหรอ
เกือบได้ละ ต่อไปไอ้เหี้ยนัด
เฮ้ย มึงจะทำคลิปอ่ะ เกมนี้กูโหลดมาแล้ว
แต่มันเข้าไม่ได้
กูเห็นแล้ว
ไปแกล้งโรบอทกัน
ไม่เอา
เอาแฟนแม่งไอ้เหี้ยนัดปล่อย
เฮ้ยมาริโอ
ไอ้นัดกูบอกก็ปล่อยกูเยี่ยวใส่แม่งเลย
มาริโอมาริโอ
เอ้ยกูอยู่ที่สูงเสร็จกูหลายเหี้ย
เจอกับมาริโอ
มาริโอกูจะฆ่ามึงโอเค
ต้องประมาณสิบเฮ้ยมันปลาเต่าแดง
มันเป็นมันเป็นเต่าโกงเย็ดโดไอ้นัดออกไปกูปวดหลัง
บอกคุณหนุ่ยได้เลย ชอบมากวนคนอื่น
ตึ้ง headshot สมองมาริโอกูเพิ่งเคย
Headshot อุ้ย
สิบเอ็ดสิบสองตอนเนี้ย
เห็น โดนสอง
ห้าสิบเอ็ดสิบสองคืออะไรวะ
สิบเอ็ดสิบสอง
เหมือนเดิม เต่าลงล่างเราเล่น เต่าเต่าเย็ดกันเราเล่น
ไอ้สัตว์สิบสอง
เฮ้ยสิบสอง
แม่งปลาโดนกูแน่
สิบเอ็ดอะโดนหัว
เฮ้ยแม่งไม่โดนอ่ะ
โอ้ยมดกัด
ดูมันรถ
มดกัดมดกัดไม่เป็นไรไม่เป็นไรมด
สิบสองสิบสองสิบสอง ไอ้เหี้ย หัวใจคนไทย
ปาก
finish him
ตาย
ตายยังไงเหรอ
finisher finisher
Finish him
finish him เหรอ กูได้ finisher นะ
ส่งนัดจอด Finish him
หิม
หิม
finish หิม
หิมเราเล่น เกมอะไรวะ
เย็ดโดกูได้แล้ว
เกมอะไรเกมอร่อย
ไออยากโดนต่อยอยู่นิ่งๆ
ตีตีตี
บูมแม่งลูกกระตาได้ห้าสิบ
กระจาย
เฮ้ย อีกอีกสองร้อย
อีกอีก
ไอ้เหี้ยใคร
ไม่ใช่อีกสองร้อยอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ได้ไหม
ได้แล้ว
เย้
นักเก็ตเกม เฮ้ยอย่าเบียด
นักแคสเกม
นักแคสเกมนักแคสเกมนักแคสเกมเนี่ยเฮ้ยมันให้ปลดล็อกพอดีเลยอะ
นักแคสเกมนักแคสเกม
ตัดคลิปเลย
จบคุย